สุขส่งความสุขเข้าไปหาความทุกข์แล้วกันเดี๋ยวทุกข์ก็หายสุขก็เกิดให้สม่ำเสมอโอ้โหใจมัน เออ อย่างนี้ใจมันอย่างเนี้ย เออ
อ๋อ
เวลาใจอย่างนี้
สามีไม่อยู่ในโอวาทแน่เลย
<laughs>
เนี่ย ที่เขาบอก
บุญอยู่ที่ไหนคะ
ที่เขาบอก
บุญอยู่ที่ใจนะคะทำใจเป็นบุญเสมอเสมอบุญไม่ได้ต้องเสียสตังค์ซื้อ บุญเนี่ยถ้าใจเป็นสุขแล้วมันสลัดออกบุญมันยิ่งใหญ่แต่เอาเงินไปซื้อบุญเนี่ยโอ้โหกิเลสชัดๆดูสิมันเป็นอย่างนั้น โอ้มันเศร้าใจมันเสียใจนะ กุศลที่ให้ไปมัน มันไม่ใช่กุศลบริสุทธิ์แท้มันเป็นกุศลของความอยากอ่ะ อ่า โอ้โห นี่ ให้ให้พิจารณาเรื่องกุศลอกุศลถ้าอกุศลนี่หมายถึงว่ามันเกิดความอยากอยากทำบุญ อยากปฏิบัติธรรม อยากได้รับเงินอยากได้รับความสุขอยากได้มีเมตตาเนี่ยมันคือกิเลสก่อนแต่ว่า มันก็ส่งผลให้กุศลเกิดโอ้จิตมันเนี่ย โอเคมาก มันยังไม่เข้าใจเรื่องบุญแท้ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลย เขามีบุญนะแต่ว่าคืนนี้เขาไม่ไม่เข้าใจถึงบุญนั้นบุญเขาอยู่ที่ใจเขาแต่เขาไม่เข้าใจบุญนั้น บุญคือการเสียสละคือการให้ ให้อย่างแท้จริงคือให้ออกจากจิตจากใจไม่ใช่ออกจากหัวสมอง อืม โอ้ย <laughs> จิตสบายแล้ว จิตสบายเดี๋ยวกายก็สบาย
ท่องเลยค่ะ